สบายดีครับ หลังจากเลิกงานมาครับ เตรียมหาอาหารการอยู่การกิน ตั้งไฟ นึ่งข้าวไว้แล้วก็เตรียมอาหารเฮ็ดต่อไป เมนูมื้อนี้ก็สิเป็นเมนูที่อยาก มื้อนี้อยากพ้าหมูใส่บักแตง พ้าหมูใส่บักแตงค้าง นี่แหละครับ เนื้อหมูเขาก็ย่างมาแล้ว เขาก็มาซอย ซอยหน่อย ซอยใหญ่แล้วแต่มัก คันผู้เฒ่าแข้วบ่ดีก็ซอยตอนน้อยๆ จักหน่อย ผู้หนุ่มก็แข้วดี ซอยตอนใหญ่ๆ ผู้เฒ่าซอยใหญ่บ่ได้ พ้านี่ เอาเนื้องัวพ้าก็ได้ครับ มันหมู เอาเนื้อเสือ เอาเนื้อเสือนั่นน่ะ เอาเนื้อธรรมดาก็ได้ นี่ผมใส่เนื้อหมู พ้าหมู ใส่บักแตงกวา ข้อยใส่บักแตงค้าง บ่ได้กินโดนล่ะ คิดอยาก เมื่อวานเฮ็ดแปะซะ บ่ได้ถ่าย มันคาวมือ <coughs> อาหารผมนี่เฮ็ดง่ายๆ ครับ บ่เฮ็ดยาก เฮ็ดเป็นแบบลาวๆ ไทบ้านเฮา ได้ไปพิถีพิถันหยังหลาย แต่ส่วนมากผมเฮ็ดอาหารนี่เน้นปลาแดก ให้มันถืกกลิ่นปลาแดกหิน มันแซ่บ มันเดี๋ยวถ้าว่าไอเหมือนมือมัน หั่นเนื้อเรียบร้อยแล้วครับ เตรียมสิปรุงมันตะบาด แต่คันมันอยากให้มันนิ่ม เอาน้ำร้อนแยงหน่อย มันจะนิ่มนะครับ เครื่องปรุงมันก็มีต้นหอม มีใบมะกรูด มีสะระแหน่ ถ้ามีผักหอมเปรย์ก็ใส่ อันนี้ผมบ่มี ผมบ่ใส่ แต่ว่าต้องใส่หัวไชไคนำ ซอยหัวไชไคใส่มันจั่งหอม นี่หอมหิน หอมหิน บักแตงก็อย่าเอาในมันเด้อนี่ จงในไว้ถ้ากิน เอาแต่เนื้อมัน อย่าเอาในมันมานำ เท่านี้แหละครับ บัดนี้เข้าสู่ขั้นตอนปรุง ปรุงก็ธรรมดา ก่อนสิปรุงก็เอาจักบั้งก่อนเด้อนี่ ยาดอง โดวโลลม <coughs> โอ้ อันนี้ผมขาดบ่ได้คือปลาแดกนี่ครับ ปลาแดกบ้านๆ น้ำแรกใส่ปลาแดกก่อนนะ ปลาแดกบ้านๆ มันยังหอม นี่ครับ ตักใส่ซ้ำนี่ละ เพื่อหามัน จะเฝ้าใส่หลายหามันเค็ม ข้าวคั่ว พริก แต่สลืม ผงนัว ประเทศลาวเพิ่นว่า เลี้ยวเด้ครับ ส่งใส่กันเถอะบัด หอมข้าวคั่วห่วยๆ บักแตงลงไป ขออภัยไปไอเลยครับ มันไอดี มันสูบยาไล่เลยหรอก มันก็ไอมันขึ้นแต่ว่า คนจนบักแตงมันอ่อนหมดแล้วครับ นิ่มไปนำกัน ความจางความเข้มจั่งว่ากัน ผสมนะครับ เอาเครื่องปรุงใส่บาดนี้ แซ่บคักขนาดนี้ โอ้ ว่าค่อยมาถนัดมือ ที่ใส่หม้อพี่เนาะ ค่อยเข้ากันดี นี่ มีถึงนี่ ทางคน หอมห่วยๆ มันจะแซ่บกว่าซี่มันก่อน โอ้ แซ่บบ่ครับ ขาดหยังรู้จักบ่ ขาดบักส้ม <coughs> ใส่บักส้มแล้วก็จบครับ ความเข้มก็พอดีแล้ว ก็แค่นี้แหละครับ นี่คือพ้าหมูใส่บักแตงค้าง มากินแลงนำกันบาด ดูบนลมก็มี สบายดี